เสื้อผ้าเปียกเอาไว้บนรถก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนห้องน้ำด้านนู้นนะครับก็กลับมาเปลี่ยนครับ นี้เป็นเรือประมงพื้นบ้านนะ ออกไปปลูกป่าโกงกางด้านนอกนะครับ แล้วก็กลับมาทานอาหาร อ่าอาหารจะเป็นอาหารทะเลอาหารใต้พื้นบ้านบนกระชังปลานะครับ แล้วก็ปิดทริปด้วยการล่องแพเปียกกลับมา แต่วันนี้ถ้าสภาพอากาศดี ถ้าน้ำจังหวัด
พี่เล็กพี่หนูอ่ะ
เออพี่หมูก็ได้
คีบบกมือก่อนบกมือ
เด็กๆเด็กๆเลย
ส่งจู
อ้าวมองมาหน่อย มองมาหน่อย มองมาหน่อย
ครับ
ทำมาทำมาหากินกัน
ขอวิดีโอหน่อยนะครับ แต่มันเซ็ตตัวเอง
บริเวณนี้น้ำจะท่วมหมด น้ำขึ้นท่วมหมดเลย
ใช่ใช่พอพี่ปูพอชุมพร
ไหนอาทิตย์มีอะไรที่พี่พี่ มาทำงานโก้ทางเนี้ยทางเนี้ย
รู้รู้ครับผม
เบาเกินไป
มองครับมอง เอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย เอาเต้นด้วยเต้นกับบังด้วยเร็ว บังอย่ายึดอย่าบังอย่ายึด
ขอเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวของชุมชนคลองลัดโนดนะครับ
ครับ
รับรองว่ามีความสนุกแน่นอนหนึ่ง นั่งเรือพลีด ชมระบบนิเวศ ปลูกป่าโกงกาง แล้วก็ทำกิจกรรมล่องแพเปียก ครบเซตเลยของเราจะมีความสนุกครื้นเครง ดิ้นบนกระชังได้เลยครับชุมชนคลองลัดโนดม่วงกลวงอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองครับ